การรดน้ำนะครับ ดำหัว ผู้หลักผู้ใหญ่ของเรา ปูชนียบุคคลของนาเชือกและครอบครัวเราทั้ง 4-5 ท่าน ถ้าไม่มีท่านในวันนั้นก็ไม่มีเราในวันนี้ อายุรวมกันก็ทั้งหมดก็ประมาณ500 ปี
ใส่มือเพื่อหูจุ่มเหนียดโลโพละลอย
อ่ะตรงใส่มือ
กันนะ
สับวางกัน Give to
ขวัญถุงเงินขวัญถุงมาแจกแก
บรรพบุรุษ
Give to
พี่แนนนำทัพได้แล้วครับได้แล้ว
ไอ้อีกอันนี้ของอา
พี่แนนนำทัพเดี๋ยวตามไปอ่ะ
มามา
ปีใหม่ปีใหม่จะได้
มาล่างค่ะ
รวยรวยรวย
สัพพิทิโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินัสสตุมาเตภววันตรายโย
ป้าตายายลูก
สีติ
ความสุข
อภิวาทนาสีลิสนิจัง
ให้เจริญรุ่งเรือง
วุฒาปจายโนจัตตารโอ
ป้ากับแจ็คกี้ไปก่อนเดี๋ยวพี่สุดท้ายแล้วจะให้มาเปลี่ยนถ่ายรูปไปก่อนเดี๋ยวพี่สุดท้ายแล้วเปลี่ยนถ่ายรูป
ชยันโตโพธิยา
ปักให้แม่หน่อยกับอาหมวยเลยเด้อ ส่งมา
ชยมังคะเล
เออ
จิตปัลลังเกสีเสปฐวิโปกเรภิเสเกสัพพพุทธานังอัคคัปปัตโตปโมทติสุนัขตังสุมังคลังสุปปาตังสุหุติตังสุขโนสุโหโตสุจิตังพรหมจาริสุ
ยา
ปทักขิณังปทักขิณัง
พึ่งพาอาศัยทุกคน
Happy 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 happy
ป้า
นาริกัตตวา
หายทุกข์หายโศกหายโรคหายภัยอายุยั่งยืนเป็นร่มโพธิ์ร่มไทรของลูกหลานทุกคน
อยู่เย็นเป็นสุขพ้นทุกข์พ้นภัยอยู่เย็นเป็นสุขพ้นทุกข์พ้นภัยนะ
พระเจ้าอวยพรคุณแม่ให้ร่ำรวยให้หอเต็มให้ลูกหลานได้เจริญก้าวหน้า
ฝากไปให้เราเพียง
ให้เบิ่งลูกหลาน
เหมือนเดิม
เพราะว่าเขาเอิ้นคอยเจ้าก็ให้ได้เบิ่งลูกเบิ่งหลานแล้วก็เอาจังได้ไปใส่มาใส่
อาหมวยมาอาหมวยอาหมวยมานั่งก่อน
ไป
ผมยังไหว้ไม่เสร็จ
อยู่เย็นเป็นสุขพ้นทุกข์พ้นภัย
ได้น้องให้นุ่มแน่
อยู่เย็นเป็นสุขพ้นทุกข์
แจ็คกี้แจ็คกี้ move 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 a little bit.
เติบโตแล้วก็สุขภาพแข็งแรงเป็นร่มโพธิ์ร่มไทรของลูกหลานเช้าตระกูลตั้งตระกูลทุกคน
ป๊าป๊าอย่าพึ่ง โอเค เอา
อยู่เย็นเป็นสุขพ้นทุกข์พ้น
ตรงมาเปลี่ยน
เป็น
จะเป็นมัวซั่ว
ถ่ายรวม